เมหิสกาเลหิยะทาละหังอาโลปิเตหิอภิปุ
ชยามะ
สาธุโนพันเตภควาสุจิราปรินิพุโตปิปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสาอิเมสการเรทุกตาปนาการภูเตปฏิ
คัน
หาตุอัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานพุทโธภควา โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรหมกัง สัสสมณพรหมณิงปะชังสเทวมนุสสังสยังอภิญญา
สติ
กัตตวาปเวเทสิ
โยธัมมังเทเสสิอา
ทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณังสัตตังสัพยัญชนะเกวลาปริปุณังปริสุทธังพระมจริปกาเสสิตมหังภควันตังอภิปูชยามิตมหังภควันตังศิรสานามามิ โยโสสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิตามหังธัมมังอภิปูชยามิตามหังธัมมังศิลสานามามิ โยโส สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ ตามหังสังฆังอภิปูชยามิตามหังสังฆังศิลสานามามิ พุทโธ สุสุทโธกรุณามหันนโว โยจันตาสุทธาภลยานโลจโน โลกัสสะปะปูปกิเลสคาตโก วันทามิพุทธังอหมาทะเลนะตังธัมโมปฏิโปวิยตัสสะสาธุโน โยมัคคปากามตะเพนทพินนโก โลกุตตโรโยชตถาตติปโน วันทามิสัมมังอหมาทะเลนะตังสังโฆสุเขตาพยติเขตสัญญิโต โยทิฏฐาสันโตสุขตานุโพธโก โลลปะหิโนอริโยสุเมธโส วันทามิสังฆังอหมาทะเลนะตังอิเจวะเมกันตาภิโปชนายกังวัตถุตยังวันทยตาภิสังขตังปุญญังมยายังมะมะสาภุปัทวามาโหนตุเวตัสสะปภาวสิทธิยาอิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอรหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปสามิโกปรินิพานิโกสัมโพธคามิสุขตปเวทิโต มะยันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามาชาติปิทุกขาชลาปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวโทขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอภิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโค ยามปิชังนลภติตัมปิทุขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาไสยทิทัง
รูปูปาทานขันโธ
เวทโนปาทานขันโธสัญโยปาทานขันโธสังขาโรปาทานขันโธ วิญญาโนปาทานขันโธ เยสังปริญญายาทารามาโนโสภควาเอวังพหุลังสาวเกวิเนติเอวังภาคาจะปนัสสะภควโตสาวเกสุอนุสาสนีปวัตติรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตาสัพเพสังขาราอนิจจา
สัพเพธัมมาอนัตตาติ
เตมยังโอตินามหาชาติยาชลามลเนนาโสเกหิปริเทเวหิโทเคหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิทุโคตินาทุกขปเลตาอเปวนามิมัสสะเกวลัสสะทุกขขันธัสสะ
อันตกิริยา
ปัญญาเยธาติ
จิระปรินิพุตัมปิตังภควันตังอุทิสารหันตังสัมมาสัมพุทธังสัทธาคารสมาอนาคาริยัมปปชิตาตัสมิงภควันติพระมจริยังจรามาภิกขุนังสิกขาสาชีวสมาปันนาตังโนพระมจริยังอิมัสสเกวลัสสตุขาคันธาสะอันตกิริยายาสังวัตตุติ
จิระปรินิพุตัมปิตังภควันตังสรณังคโต ธัมมัญจาภิกขุสังฆัญจาตัสสะภควะโตสาสนังยะถาสติยะถาพลังมนสิกโรมาอนุปติปัชฌามาสาสาโนปฏิปติ อิมัสสะเกวลัสสะทุกขขันธัสสะอันตกิริยายาสังวัตตุ ติ ปฏิสังขโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิยาวาเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายาอุณหัสสะปฏิฆาตายาทังสมกสวตาตปะสิลิงสัปปะสัมปัสสานังปฏิฆาตายายาวาเทวาหิริโกปินาปฏิชาธนาทังปฏิสังขายโยนิโสปินดาปาตังปฏิเสวามิยาวาทวายนามาทายนามันธนายนาวิโภสนายายาวาเทวาอิมัสสกายสาธิติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุคาหายา
อิติปุรานันจะ
เวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิยาตราจะเมภเวสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ ปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิ
ยาวะเทวะสิกาสาปฏิฆาตายะ
อุณหัสสะปฏิฆาตายะทังสมากสวตาตปะสิลิงสปะสัมผัสสานังปฏิฆาตายะยาวาเทวาอุโตปริสยาวิโนทนังปฏิสัลลานารามัทังปฏิสังขายโยนิโสกิลานาปัจจยาเพสัชชาปริคารังปฏิเสวามิยาวาเทวาอุปันนานังวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายาอาพยาปัชชาปรมาตายาติ ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุโพชิตาโสทิงการนเตทวิหารมันทะเลเทลาจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกากามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสัปปานะโพตาสุขิตาภวันตุเตชาลาโภชาเยปิจะอันดสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิโทคัสสะกรนตุสังขยัง
ธาตุจรังสตังธัมโมธัมมัทราจะบุคลา
สังโฆโหตุสมัคโควาอัฏฐายจาหิตายจาอัมหิราคาตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัมปาปุณยามาธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทาลังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจาตระชังนิจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทา